สวยเหมือนเราได้รถใหม่อ่ะ ใช่เหมือนแบบคันนี้มันไม่ใช่ Used Car มันเป็นเหมือนแบบเหมือนเราได้รถมือหนึ่งมาใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ วันนี้ก๊อฟมีภารกิจส่งมอบรถเจ้า สามสามศูนย์ อี M Sport คันนี้เลขไมล์เก้าพัน นะครับ ลูกค้าจองออนไลน์มา จอง pre-order ไม่เคยเห็นรถมาก่อนเลย เข้ามาชมรถแล้วก็ชอบมากเลยครับ คันนี้ก็จบจองไป ตอนนี้ก็กำลังสไลด์ไปส่งที่ชลบุรีนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมไปนะครับ รู้จัก The W Auto เนี่ยมาทางออนไลน์มาสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็เลยมีแผนว่าถ้าอยากจะออกรถยุโรปสักคันนึงเนี่ยโชว์รูมนี้เนี่ยก็จะเป็นก็จะเป็นตัวเลือกแรกๆนะครับ ที่ดูไว้เนี่ยก็มีในเรื่องของแบบศูนย์เป็นของตัวเอง รถสวย พอได้ไปเจอรถไปได้ไปเจอเซลล์น่ารักครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกจาก The W Auto นะครับ เหมือนแบบว่าเหมือนเราได้รถใหม่อ่ะ ใช่เหมือนแบบคันนี้มันไม่ใช่ Used Car มันเป็นเหมือนแบบเหมือนเราได้รถมือหนึ่งมาใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกดีรู้สึกชอบนะครับ ในทุกๆจุดของเขา ชื่นชอบหมดเลยครับ ตอนแรกอ่ะเราดูอ่ะไม่ได้คันนี้เลยมันมีมันมีอยู่ประมาณสองคันที่วันที่เราไปดูเนาะแผนตอนแรกอ่ะเราอยากได้รถสีดำแต่พอไปเห็นสีขาวแล้วค่อนข้างที่จะสวยกว่าสำหรับผมนะมันค่อนข้างที่จะสวยกว่า แล้วก็ตอบโจทย์รถสวยสภาพดีไมล์น้อย ก็เลยตัดสินใจที่อยากอยากจะได้ตัวนี้ อยากจะได้คันนี้ สำหรับเซลล์ของผมก็คือคุณกอล์ฟเนาะคุณกอล์ฟดูแลดีครับ ตอบคำถามไขข้อสงสัยแนะนำดีครับ น่ารักโอเคเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนเอ่อตอนนี้ผม เปิดกิจการหลักๆก็คือร้านกาแฟโรงคั่วกาแฟ ชื่อว่าเกสเกลคอฟครับร้านตั้งอยู่ที่สัตหีบมีทั้งสองสาขาเลย ก็คือสาขาแรกของผมก็คือสาขาโรงคั่วเนาะอยู่เส้น สามสามหนึ่ง อีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ในตัวเมืองครับเกสเกลคอฟเซสนิแจ็คเจครับฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าคิดถึงแบบรถยุโรป สภาพสวยไมล์น้อยนะครับ ฝาก The W Auto ไว้ด้วย ที่นี่การันตีแน่นอน เซลล์น่ารักทุกคนครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณไบร์ทมากๆนะครับที่ไว้ใจให้ The W แล้วก็ก๊อฟดูแลนะครับ ใครที่สนใจนะครับจะออกรถกับ The W นะครับ เรามีบริการหลังการขาย เราฟรีค่าช่างให้ยังไงก็แวะเวียนเข้ามาดูที่โชว์รูมได้นะครับ ขอบคุณครับ